กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีหนูน้อยหนูแดงที่กำลัง ไป หาคุณพ่อคุณแม่อยู่ที่โรงงาน แล้วหนูน้อยหนูแดงก็ไปกับคุณพ่อ แล้วเห็นคุณแม่เดินมา แล้วก็เลยไป ขี่ข้างหลังกับคุณแม่ ถ้าต่อไปตอนกลับบ้านมาก็หิวข้าว แล้วตอนกินข้าว ก็กินข้าวนิดนึง แล้วก็บอกว่าอิ่ม แล้วคุณแม่ก็บอกว่า น่า ตีแกล้งว่าไม่หิวแน่นอน แล้วหนูน้อยหนูแดงก็บอกว่า หนูแกล้ง ก็แม่ก็เลยไปตบตาก แล้วหนูน้อยหนูแดงก็เข้าไปอาบน้ำนอน แล้วก็ฝันเห็นตัวเองกินข้าวแล้วแม่ไปตบตาก แล้วต่อไปหนูน้อยหนูแดงก็เลย ไปกินข้าวให้หมดจาน หนูน้อยหนูแดงก็ เลย ไปหาของกินในตู้เย็น ก็เห็นว่า ไม่มีอะไรกินเลย แล้วหนูน้อยหนูแดงก็ร้องไห้เป็นอย่างเสียงของร้องไห้หนูน้อยหนูแดง จบแล้ว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณแล้วค่ะ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเด็กๆต้อง อะไรอ่ะ ต้องพูดดิ ต้องอะไรอ่ะ
ต้องหาข้าวกินเองเหรอหรือยังไง
ต้องกินข้าวให้หมดจาน
โอเค